สวัสดีนะครับนะนะที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากติดตามฝาก ฝากติดตามเอ่อช่อง YouTube ด้วยนะครับ T Nw Fishing นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าใหม่จะเป็นแบบนี้ เราสามารถเราสามารถเดินไป ทั่วบ่อได้อ่ามี นะเขาตกคนนึงนะครับ ชื่ออะไรเนาะเขาทักทายกันนะ ขอเข้าไปทักทายก่อน เอ้ยนะตกอะไรอยู่ครับ โอ้โห อ่านะเขา ตีเหยื่อปลอมครับอ๋อตีเหยื่อปลอมครับ กำลังเล็งอยู่ครับ นี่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 ครับตีเหยื่อปลอมครับ แล้วก็ ไอ้ มีหน้าดินหนึ่งหลังนะครับ โอ้ยยอดมีที่ตั้งเบ็ดด้วย นี่นะต้องซื้อนะครับอุปกรณ์พวกนี้ นี่ครับ มีกระดิ่งด้วยนะครับไม่ธรรมดานี่ กระดิ่งติดปลายคัน สุดยอดครับ เหมือนจริงมากนะเกมนี้ มีทุกอย่างในเกมเอ้ยใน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 การตกปลาจริงๆนะ เอาแล้วนะเขาตีเข้าข้างฝั่งเนี้ย ตีไปตรงกลาง เออ โอ้โหลอกมาแล้วนะครับลอกเหยื่อปลอมออกมาตก ผิวนะครับ ได้ได้ยังครับนะ ได้ปลาหรือยังครับ <laughs> ได้กี่ตัวแล้วครับ อ่า เหยื่อปลอมโอ้ยเด็ด เหยื่อปลอมเนี่ยเอ้าประวัติประวัติประวัติตาย คันหน้าดินนี่ เอ้า นะเราได้ปลามาครับหนึ่งตัว ปลาอะไรครับ โอเค ไปลงเบ็ดกันดีกว่าเอ้า แล้วเขาทำอะไร ตกนี้ก็ได้ เลยไปไป ใกล้ใบบัวนะ หรือใกล้ใบบัวนะ มีปลาใหญ่อยู่ตรงนี้ โอเค เลยย้อนเบ็ดเลย นี่ คันสปิวครับ สปิวเราก็ตั้งทุ่นได้นะครับ ตามระดับความลึกของน้ำ แล้วก็ปรับเบรกอ๋อหากินแล้วหากินแล้ว ตอนนี้เราใช้เหยื่อแบบ หากินแล้วหากินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาก ลากไหม ลากไหมลากไหมยังไม่จมนะครับขึ้นยังไม่จม สวัสดีนะครับนะนะ สิบเอ็ดท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ อ่าพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ตรงนี้ออกหมายไม่ได้นะครับนะนะ นั่งเล่น เกมอยู่บ้านนะครับ นะท่านไหนออกหมายก็ขอให้มันมาด้วยนะครับ อ่าไม่ไหนไปแล้ว เออ สวัสดีนะครับนะนะครับผมสวัสดีครับ เข้ามารับชมและฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับติดตามเพจให้ด้วยนะครับ อืม เอาละ ออกแล้วออกแล้ว อืมขึ้นลมไง ติดครับโดนแล้ว โอ้โห มาแล้วตัวแรก <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะ เอ่อ ตัวแรกครับแต้มแรก ปลาตะเพียนครับเก็บไว้ก่อน ศูนย์จุดศูนย์เก้าเจ็ด โอ้โหไม่ถึงขีดเลยนะโอ้ เดี๋ยวละเดี๋ยวละอ่ะ มา ลุ้นกันต่อครับ ใจเย็นๆครับให้มันจม เฮ้ยจมแล้วเมื่อกี้โอ้โหนะครับ อืม โดนนะครับโดนนะครับน่าจะมีไซส์ตอนนี้ น่าจะมีไซส์ ดูแต่ขั้นกันครับ action คันครับ อือ อืออือออกไปยี่สิบยี่สิบเมตรแล้วครับอือ อือโอ้ย ใหญ่ครับใหญ่ สุดยอดครับตัวนี้ อืออือ เบอร์แปดครับที่มาใช้ครับผมขอบคุณครับ โดนแล้วครับนะนี่โดนของใหญ่แล้วครับ โดนของใหญ่ครับ งัดงัดงัด ลอกดัง ลั่นแกรกแกรกนะครับ นี่หน้าลอกมันติดมันติดเลยนะ เดี๋ยวลองเปิด เมานะลอง โอ้ยสุดยอด ลอกอ่อนนะดิบดิบดิบ หมดเลย อัด อัดเข้ามาอัดเข้ามา อัดเข้ามา สองเมตรสองเมตร อัดมาโอ้โหออกไปครับ สองเมตรครับสองเมตร ออกมาครับออกมา กิโลครับตัวนี้ มาแล้วมาแล้วครับ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ยปิรันย่าปะเนี่ย ไม่เป็นปลาปิรันย่านะครับตัวนี้โอ้โหครับตั้งนาน ครึ่งกิโลนะครับ ศูนย์จุดห้าสองหนึ่ง กิโลกรัมครับ แต่ปลาตัวนี้เขาบอกว่า ห้ามเก็บนะครับถ้าเก็บจะโดนปรับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้น่าจะต้องปล่อยนะครับ ใช่ไหมครับนะโซแมน ตัวนี้ปลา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 ที่เขา เขาห้ามเราจับใช่ปะ ถ้าขึ้นแบบเนี้ย มูลค่าปลาก็แค่หกพันบาทเนาะ ตอนนี้ผมต้องปล่อยไปก่อนนะครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็ต้องปล่อยนะครับเนาะ โอเค ปล่อยไปครับ เดี๋ยวเราตัด <laughs> อ้าว เราก็ได้รางวัลมาครับ mission complete สำเร็จ mission ไปหนึ่ง mission นะครับ ได้รับทุน เอ็น อี อะไรเนี่ย Growing Per อะไร เงินหนึ่งพันบาท กับเปิดแผนที่ใหม่ใช่ไหม โอเค เอากลับไปจะถูกปรับนะครับใช่ครับ <laughs> ผมปล่อยเลยครับ <laughs> ปล่อยมันกลับบ้านไป โอเคเราก็ได้รางวัลกับเปิดไม้ใหม่มาแล้วครับผ่านภารกิจไป อ้าวเหยื่อสดเหลือแค่ อะไรเนี่ยเหลือสองตัวใช่ไหม อ่ะเอาเอาเหยื่อหมดก่อน เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเหยื่อ แถวแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเกาะเกร็ดอะไรก็ได้ใช่ไหม มีตัวใช่ไหม โอ้ยได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เหมือนปลา กระพงเลยนะครับตัวนี้กระพงแคะ <laughs> ไวท์แคปปี้ไวท์คาเฟ่ ปลาปลาขาวกระพงขาวครับ เออ เก็บเก็บเก็บ หนึ่งขีดก็เก็บแล้วครับ อ้าวเหลือหมด เอ โอ้แล้วโดนแล้ว จิกได้ผลโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว งัดเข้ามา งัดเข้ามา โอ้โหยี่สิบแปดเมตรยี่สิบเก้าเมตรวิ่งครับวิ่งสามสิบเมตร วิ่งแล้ว เปลี่ยนล็อกตัวมาใช้แล้ว โอ้โหจิกสุดแล้วเนี่ย มาละมาละเข้ามาละ โอ้โหดู action คันนะครับไอ้นี่โอ้ย มันเหมือนกันนะ ดู action คันว่าเวลาปลากิน เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหลุดอืมอืมไง เอ้ย ไง ยี่สิบเมตรไม่ยอมเข้าง่ายๆครับอืมอืม นิ่ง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  โอ้ย โดดโดดโดดมาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ สิบเมตร มาแล้วโอ้โหโดด โดดไป อืมมันยอมแพ้แล้ว โอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย ไอ้นี่มันชาโดนี่ว่า ปลาชาโดหรือเปล่ามันนะ ใช่ปลาชาโดหรือเปล่านะครับนะคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอ้ยมันมากครับมัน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 จริงเกมนี้ นะครับโดดมาเล่นเร็วๆครับ ตีจากความโคตรมันครับ ได้มาแล้วฮะ แต่ว่าตัวนี้ขนาดน้ำหนัก ขนาดน้ำหนักแค่สามขีดนะครับสามขีดนิดๆเรายังอัดลำบากขนาดนี้ครับถ้าเป็นตัวใหญ่นี่คง เบ็ดเราคงเอาไม่อยู่ต้องอัปเดตเบ็ดนะตัวนี้ เบ็ด เบ็ดจะมีให้อัพเรื่อยๆนะครับตามเลเวลที่เราเล่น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 สูงๆไป เนาะ ยังไงนะซูเปอร์แมน ชโดครับตัวนี้ชโดครับ ขายได้สี่สิบแปดบาท เก็บไว้ก่อนครับตัวนี้ เก็บไว้ขายนะครับ Grass Pickerel Grass Pickerel ชื่อภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้แปลไทยว่าปลาอะไรไม่รู้ ใครเก่งภาษาอังกฤษ แปลให้หน่อยครับ โอเคเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอ่าตัวแรกตัวแรกที่จะความได้ เอ้า ดูดินะซูเปอร์แมน มันให้ มันปลดล็อกของให้เราอยู่แล้วอะ เลเวลห้า เนี่ย ขึ้นเวลห้าแล้วได้ตังพันห้า ได้ตังมาพันห้าแล้วมันให้อะไรมา เหยื่อปลอมหรือว่าอะไรนะ อินเตอร์ยี่ห้ากรัม casting spoon เจ็ดกรัมอ่า มีเหยื่อปลอมปลดล็อกใหม่แล้ว casting spoon เจ็ดกรัม เบอร์หนึ่ง แล้วก็ อะไรเนี่ย เหยื่อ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 ขึ้น โอ้มีหนอนยางแล้วแจม หนอนยางสามเซน อ่าสวย นี่ ปลายาง โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเหยื่อปลอม เหยื่อปลอมมาเพียบ อ๋อหัวทิกก็มา สวยสวยสวย หัวทิกห้ากรัมหัวทิกสี่กรัมหัวทิกสองกรัมสามกรัมโอ้มาหมด แจ่มเลย ว้าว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  ไอ้ลุงอือว่าไงน้องสาว ตีอะปลอมโหเบ็ดอะไรเนี่ย ขันโคตรยาวเลยอะ คันเบ็ดเธอยาวมากเลยอะ คันตีอะปลอมหรือคันอะไรอะ โอ้ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ อืม ชื่ออะไรครับ เอ้ยชื่ออะไรคุณสวย เอ็น สาม อาร์ สี่ สี่ อืมถามไม่ตอบด้วย หญิงเราอะ กระเด็ดเขาลดยาวมากเลยนะ เชื่อ โอเค แต่เขาจะตกหน้าดินเขามีที่วางกัน ตีแจมด้วยตีแจมด้วย น้องแต่ละตีตอนเดียว เบาก็ โชว์ให้ดูโชว์ให้ดูนะครับ งัดแล้ว งัดแล้ว คืองัดแล้ว นี่ อ่ะ เอามาไอ้น้อง วิ่งวิ่งครับ วิ่งออกครับ ยี่สิบสองเมตร เอาลืมเปลี่ยนล็อกเอง มามา โดดครับโดด งานข้างนี้ก็มันเกิน แปดเจ็ด มาแล้วเข้าแล้วโอ้ออกแกออกแก ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วครับน้อง อืมนี่ไงเดินถอยหลังมาอือ อือ เอาปลา ปลามาโชว์สาวหน่อยเออ เอ้ยไงน้องที่ได้ปลาเอ้ยโอ้โหเขาก็ได้เหมือนกันว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ยฝีมือเราอะ อือหือยังไงน้องปลาพี่ สามขีดเลยดูด้วย ยังไง อยากถ่ายรูปปะล่ะ เออโอเคโอเค ยอดเลยพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มาชมนะครับ เก็บเก็บเก็บเนี่ย นี่คันที่ยาปลอมเหรอเนี่ย นั่นแหละคันที่ยาปลอมของเธอเหรอ คัน ไม้ไผ่ครับอืม เดี๋ยว หากล้องขึ้นครับเอาใจใส่กล้องขึ้นครับ เอามากล้องขึ้นด้วยกันได้นะ เอาครับกัดครับ แล้วแล้ว แล้ววิ่งวิ่งครับวิ่งครับ โอ้โหวิ่งครับ โอ้โหน้าแมวส่งอะไรมา น้าแมวอะไรเนี่ย ปลา โกลเด้น ซีเนอร์ซีเนอร์ชิเนอร์ไชเนอร์ ปลาตะเพียนทองอยู่แล้วนะ แต่เป็นไทยนะครับตะเพียนทองนะครับ โอเคครับเก็บไว้ครับตัวนี้ หนึ่งขีด กว่าๆขีดปลายปลาย และ เขาให้เราตามหาปลาสามตัวนะครับปลาสามชนิดนะครับ ปลาสามชนิดที่มีชื่อขึ้นอยู่ซ้ายมือครับ ในวงกลมสามจุดที่อยู่ซ้ายมือครับเกมเก้าโมงสามนาทีนะครับ นานมาก ปลาอยู่ครับ ไม่พลาดครับดอกนี้ เอ้ย ยิงกันฟิตแล้วครับ ยิงกันฟิต ตัวนี้รู้สึกจะห้าขีดแล้วนะพี่ครึ่งโล นะครับ อ๋อไม่ใช่ครึ่งโล ศูนย์จุดหนึ่ง ขีดกว่ากว่าขีดขีดครึ่งเอ้ยขีดครึ่ง โอ้ยน้องสาวนี่เอง เอ้ย เธอ เธอ เธอได้ปลาซับเสร็จ สปอร์ตสปอร์ตแบทด้วยเหรอเธอ จะทำยังไงอ่ะ เราอยากได้บ้าง อืมใช้หน้าดินสองคันเลยเหรอ โอ้โหหน้าดินครับ ที่ตั้งเบ็ดอย่างโคตรเทพ ที่ตั้งเบ็ดของเขานี่เทพมากเลยนะ ยอดครับ เป็นแนวทางครับแนวทาง นี่ครับเราทำที่วางเบ็ดได้ครับแบบนี้ ว้าว นี่ฮะทางแบบนี้ทำแบบนี้นะครับ ชึบ อ่า พลาดอะไรนี้ล็อกอย่างนี้นะครับ ได้เรื่องได้เรื่องอ่า อันนี้ไว้สามขั้นสามระดับเรียง เรียงได้สามระดับเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง งานนี้ต้องมีก๊อป ก๊อปแบบก๊อปแบบ เดี๋ยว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  โคตรเจ๋งนะที่วางอยู่ ไม่มีก๊อป คนไทยเราก๊อปได้ทุกอย่าง อืม ขอวิเคราะห์ที่ทางเด็กน้องเขาก่อนนะครับ เอ้ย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  ปลากินไง ใส่ปลากินปะ เขาเยอะใหญ่เลยอ่ะ อืม นี่ ไหนครับ ไม่เยอะไหมครับน้อง พี่ช่วยไหม น้องเขาเก่งมากนะแต่ปลาหลายตัวแล้ว นี่นี่ ดูที่ตั้งเบ็ดเท่านั้นนะครับ เราสามารถเอามาทำใช้งานจริงได้นะครับ อ่า ปรับระดับได้นะครับ ธรรมดานะครับความสูง ระดับได้นะ ตั้งเรียงเฉียง ขนาดไหนได้เนี่ย อ่า และอีกอย่างเก็บพับได้ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะท่านไหน สามารถเอาไปทำ ทดลองใช้ได้นะครับปรับระดับความชันได้ ปึ๊บใส่ขั้นตรงนี้หนึ่งสองสามสามขั้นตามระดับความอัดความชันนะครับได้ เจ๋งเลยเจ๋งเลย เนาะตายกินเดียว ดูดูลุ้นครับว่าจะได้ปลาอะไรนะ คือหมานแท้ๆนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เอา อีกคันหนึ่งก็ดึง เอาไง เอาไง จะช่วยวัดได้ไหมเนี่ย เอาเวนละ อือหือปลากินสองคันเลย ตัวนี้ยังไม่ขึ้นตัวนั้นก็กิน เอาเข้าไป มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ได้แล้วอ่ะ Channel Catfish โอ้มันได้ catfish แล้ว อ่า catfish ได้มัน กอดกอด กอดเสร็จแล้วอ่ะ ใช้มากดี เราก็ต้องใช้คำหยุดห้าดินของเขาแล้วไป แต่ขอตก อยู่ตรงนี้ก่อน ลมก็มาเป็นระยะระยะ น้องตอนนี้ก็วัดไปก็เลย ของกินดีมาก ของเราคือเรา ก็ ลาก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  ทุนขยับครับทุนขยับไม่ติดครับ ได้เลยครับได้